ตำรวจปสโค่นสามเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ ยึดยาบ้ารวมกว่า สิบสอง ล้านเม็ด ซุกรถเตรียมลำเลียงส่งลูกค้าในพื้นที่ภาคกลางและใต้ พร้อมยึดทรัพย์กว่า เก้า ล้าน ตามนโยบายการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีมีเจตนารมณ์ที่จะลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เร่งรัดดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติด โดยใช้มาตรการปราบปรามทางกฎหมายอย่างจริงจัง รวมทั้งการยึดอายัดทรัพย์สิน เพื่อตัดวงจรการค้ายาเสพติด ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดเป็นนโยบายสำคัญ มุ่งเน้นแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ทั้งการปราบปรามผู้ผลิตและผู้ค้ายาเสพติด โดยใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างจริงจัง และเด็ดขาด เป็นไปตามการขับเคลื่อน การทำงานของพลตำรวจพลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทคีรีศักดิ์ ตันตินวชัย รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการปส.เป็นประธานแถลงผลการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติด พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมเกียรติ วัฒนพรมงคล พลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาว พลตำรวจตรีออมสิน ตรารุ่งเรือง พลตำรวจตรีพลัดวิเศษสิงห์ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการปส.พลตำรวจตรีพรศักดิ์สุรสิทธิ์ พลตำรวจตรีธนรัตน์สอนกล้า พันตำรวจเอกอดิต เจริญสวัสดิ์ พันตำรวจเอกวิทัศน์บริรักษ์ และพันตำรวจเอกอิทธิพล จันศรีบุตร ซึ่งพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ระบุว่ากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เดินหน้าปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดทุกเครือข่ายที่ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสืบสวนขยายผล พร้อมทั้งใช้มาตรการยึดทรัพย์เป็นเครื่องมือ และตัดวงจรการค้ายาเสพติดของเครือข่าย ขณะเดียวกันก็ได้ขับเคลื่อนงานป้องกันอาชญากรรมควบคู่ไปด้วย ล่าสุดตำรวจปส.สามารถตรวจยึดยาบ้าได้ สิบเอ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นเม็ด และยึดทรัพย์สินไว้เพื่อตรวจสอบมูลค่า แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คดีแรกสืบเนื่องมาจากการจับกุมนายวิทูลพร้อมพวก ห้า คน พร้อมยาไอซ์ สองร้อย กิโลกรัมในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของตำรวจบก.
สกสร่วมกับบก.ขสก่อนจะขยายผลและพบว่ายังมีเครือข่ายของนายวิทูลเคลื่อนไหวอยู่ในจังหวัดสระบุรีมีพฤติการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ทางภาคเหนือเพื่อไปส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลางและใกล้เคียงเจ้าหน้าที่จึงเฝ้าติดตามกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามารถจับกุมนายอาทิตย์นายณคฤกษ์นายจักรพันธ์นางสาวทวีวรรณนางสาวสุภมาศและนางสาวปรารถนาได้ที่บริเวณบ้านเลขที่สิบสองหมู่เก้าตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพร้อมยาบ้าเจ็ดล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องโดยสารและท้ายกระบะหมายเลขทะเบียนหนึ่งขส สี่สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ กรุงเทพมหานครจากนั้นได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งเจ็ดรายเข้าตรวจค้นบ้านพักจำนวนเจ็ดจุด ในเบื้องต้นได้ตรวจยึดรถยนต์สามคันอาวุธปืน สองกระบอกและอื่นๆไว้ตรวจสอบมูลค่ากว่า แปดล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทคดีที่สองตำรวจปสสอง ร่วมกับตำรวจทางหลวงได้ทำการสืบสวนขยายผลหลังจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดและทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนไปส่งลูกค้าในเขตพื้นที่ตอนในโดยใช้รถยนต์หมายเลขทะเบียน X กท สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ กรุงเทพมหานครและหมายเลขทะเบียน กต หกสี่ ราชบุรีลำเลียงยาเสพติดเจ้าหน้าที่จึงสืบสวนและเฝ้าติดตามกระทั่งกลางดึกของวันที่สี่พฤศจิกายนพบรถยนต์เป้าหมายทั้งสองคันในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครขับตามกันมุ่งหน้าจังหวัดอุดรธานีต่อเนื่องจังหวัดขอนแก่นเมื่อรถยนต์เป้าหมายทั้งสองคันขับขี่เข้ามาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตำรวจจึงแสดงตัวเพื่อเข้าทำการตรวจสอบแต่รถเป้าหมายได้อาศัยความชำนาญพื้นที่ขับหลบหนีชุดจับกุมจึงประสานตำรวจทางหลวงตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเขตพื้นที่และข้างเคียงจนกระทั่งเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ห้าพฤศจิกายนตำรวจทางหลวง แจ้งว่า พบรถเป้าหมายบริเวณริมทางหลวงหมายเลขสองสองเก้าตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบพบนายธนชัยเป็นผู้ขับขี่ได้ตรวจค้นภายในรถพบยาบ้า สองล้านห้าแสนสี่หมื่น เม็ดส่วนรถยนต์อีกหนึ่งคันถูกจอดทิ้งบริเวณข้างคลองน้ำบ้านหัวสะตำบลดอนช้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอยู่ในสภาพยางล้อหลังซ้ายแตกได้ตรวจสอบไม่พบบุคคลหรือสิ่งของที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด คดีที่สาม ตำรวจปสสี่ทำการสืบสวนเครือข่ายรับจ้างลำเลียงยาเสพติดลงสู่พื้นที่ภาคใต้พบมีการติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่อมาทราบว่าไปรับยาเสพติดในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีมาพักไว้ในพื้นที่อำเภอบางปูจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเตรียมส่งต่อไปยังภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตกระทั่งวันที่หกพฤศจิกายนพบความเคลื่อนไหวของเครือข่ายขณะที่ขับรถมุ่งหน้าพื้นที่ภาคใต้โดยใช้เส้นทางรองเพื่อเลี่ยงด่านตรวจยานพาหนะชุมพร ชุดจับกุมจึงเฝ้าสะกดรอยติดตามพบว่ามีรถยนต์หมายเลขทะเบียนตยแปดกรุงเทพมหานครและหมายเลขทะเบียนหนึ่งทศ ห้ากรุงเทพมหานครเป็นรถนำและรถกระบะตู้ทึบหมายเลขทะเบียนยขสี่ชลบุรีซึ่งเป็นรถที่ซุกซ่อนยาเสพติดโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดจนถึงอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาก่อนจะเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดหกรายและได้ตรวจสอบพบยาบ้าสองล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในรถกระบะตู้ทึบ จากนั้นตำรวจปสจึงสอบสวนขยายผลเพื่อติดตามออกหมายจับบุคคลในเครือข่ายและยึดทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต่อไปสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้จับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญ สิบห้า คดี ผู้ต้องหา ยี่สิบสอง คนของกลางยาบ้า ยี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ เม็ด ยาไอซ์ เจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดห้าสอง กิโลกรัม เฮโรอีน สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัม และตรวจยึดทรัพย์ไว้ตรวจสอบมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท สุกัญวลีสุวรรณรายงาน